ครับเดี๋ยวสองห้าหนึ่งเข้าชานชาลาที่สองนะครับเดี๋ยวรอหลีกขบวนอีกขบวนนะครับ
ขบวนรถที่เข้าสู่สถานีราชบุรีขบวนต่อไปเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าสี่รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหลังสวนไปทางสถานีธนบุรีผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดจัดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านรอการโดยสารได้ในชานชาลาที่หนึ่งครับ
นี่ นี่ครับ เฮ้ย
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีราชบุรี สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีกระเป๋าตังค์รับส่งที่กระเป๋าของท่าน ของของและสัมภาระของท่าน นำของรถที่ตัวจากขบวนรถที่สองในชานชาลาที่สองขบวนรถธรรมดาขบวนสองห้าสี่รับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีไปทางสถานีราชบุรี
เนี่ยก็นำมาโดยอัลสตอมนะครับสี่สามศูนย์เจ็ดนะครับ โดยสองหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี่สักครู่หนึ่งจะมีขบวนรถ เข้าธนบุรีขบวนหนึ่งนะครับมาหลีกกันที่สถานีราชบุรีนะครับ
ขบวนรถที่เข้าสู่สถานีราชบุรีขบวนต่อไปเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนสองห้าสี่ของและผู้โดยสารจากสถานีหลังสวนไปทางสถานีผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวน ของและสัมภาระของท่าน
นี่ รถจักรนำนะครับ จี เอ นะครับ ขบวนที่สองห้าสี่นะครับ สวัสดีครับ มาแล้วนะครับ สี่ห้าสามหนึ่งนะครับ นี่ ขบวนที่สองห้าสี่นะครับจากหลังสวนไปทางธนบุรีนะครับ นี่นะครับก็จะเห็น แม่ค้าแม่ขายนะมาขายก๋วยเตี๋ยวนะครับซึ่งเป็นของขึ้นชื่อราชบุรีที่ อย่างนึงครับ
สำหรับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองห้าสี่เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่ป้ายอยู่บนสะพานจุฬาลงกรณ์สถานีบ้านกล้วยสถานีเจ็ดเสมียนและสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปครับ
เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ ครับสองห้าสี่ก็ออกจากสถานีราชบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อืมครับเดี๋ยวเราเดินไป ครั้งหนึ่งนะครับตอนแรกคิดว่าสองห้าหนึ่งจะออกนะครับ ก็ให้เวลาแม่ค้าแม่ขายนะครับ ขายก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนะครับ นี่ครับขบวนที่สองห้าสี่ก็ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้เราเห็นเจ้าหน้าที่นะครับเอา ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็เอาห่วงทางสะดวกไปส่งให้กับขบวนสองห้าหนึ่งนะครับ จะได้เดินทางต่อได้นะครับ นี่เปิดปีดสักนิดนึง มีคนขึ้นอยู่นะครับ
สองห้าหนึ่งเมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานี บ้านคูบัวสถานีบ่อตาค้อ
อ่าบ้านครูบัวนะ
ป้ายอยู่บนบ้านปากไก่ และสถานีปากหม้อเป็นสถานีต่อไปครับ
โอ้ไปบ้านปากไก่ด้วย ตอนนี้สองห้าหนึ่งก็ออกจากสถานีราชบุรีเรียบร้อยนะครับ ก็เดินทาง เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
สำหรับผู้โดยสารที่รอการโดยสารกับขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีสุไหงโกลก ขบวนรถเที่ยวนี้จะถึงสถานีรถไฟราชบุรีเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ
โอเค ก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับตอนนี้ขบวนที่สอง ห้าหนึ่งนะครับก็ ออกจากสถานีราชบุรีเรียบร้อยนะครับสถานีต่อไปจะไปหยุดที่บ้านครูบัวนะครับเป็นที่ต่อไปนะครับ